มันไม่ได้ โอเค
พูดเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายบารมี ธนัญชานนท์029นะครับ เป็นพิธีกร วันนี้จะมาพูดถึง ความการคิดไกล ความคิดลึกซึ้ง และความคิดดีคิดถูกทางกันนะครับ ความคิดไกล ความคิดไกลคืออะไรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิมล กาลเกตนะคะ รหัสนักศึกษา 016 ค่ะ ความหมายของการคิดไกลก็คือการคิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ ทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อส่วนรวมค่ะ ซึ่งเป็นผลที่เกิดจากการกระทำในปัจจุบันหรือว่าเป็นจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายที่ต้องการให้เกิดขึ้นค่ะ
และวิธีการฝึกกับตัวอย่างมีอะไรบ้างเหรอครับ
ค่ะวิธีการฝึกนะคะก็คือฝึกการคิดไกลจะทำให้รู้จักการวางแผนเตรียมการสำหรับอนาคตที่ดีค่ะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตหรือว่าเกิดปัญหาน้อยที่สุดค่ะตัวอย่างก็คือ นักศึกษาที่ไม่ใส่ใจในการศึกษาเล่าเรียนมีผลกระทบในอนาคต ต่อสิ่งที่ ต่ออย่างไรบ้างอะค่ะคำตอบก็คือส่งผลกระทบต่อด้านการงานค่ะ
ประโยชน์ของการคิดไกลคืออะไรเหรอครับ
ประโยชน์ของการคิดไกลนะคะก็คือเตรียมความพร้อมสำหรับงานในอนาคตแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตหรือว่าทำให้เกิดปัญหาน้อยที่สุดค่ะ
ต่อไปเป็นการคิดลึกซึ้งนะครับ ความหมายของการคิดลึกซึ้งคืออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชญาศา เอี่ยมสะอาดนะคะ รหัสนักศึกษา 007 ค่ะ ความหมายของการคิดลึกซึ้งนะคะ คือการคิดที่จะทำให้เกิดความเข้าใจอย่างถูกต้องและลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องที่คิด โดยสามารถเข้าใจสถานภาพต่างๆที่ซับซ้อน ทั้งในภาพรวมและส่วนประกอบย่อยของเรื่องที่เกิดที่คิดได้ค่ะ
และวิธีการฝึกกับตัวอย่างมีอะไรบ้างเหรอครับ
วิธีการฝึกนะคะก็คือฝึกตามการพัฒนาการทางความคิดอย่างมีเหตุผลค่ะ ฝึกตามการพัฒนาการคิดวิเคราะห์ค่ะ ส่วนตัวอย่างก็คือคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นนายกองค์กรการศึกษามีอะไรบ้าง และคุณสมบัติที่สำคัญ3อันดับแรกคืออะไรบ้าง และมีอะไรบ้างที่ต้องใช้ในการสมัครค่ะ เหมือนการตั้งคำถาม
ประโยชน์ของการคิดลึกซึ้งคืออะไรเหรอครับ
ประโยชน์ของการคิดลึกซึ้งนะคะก็คือ หาข้อสรุปเรื่องราวที่ซับซ้อนได้ค่ะ เลือกปฏิบัติกิจกรรมตามความสำคัญหรือว่าเรียงลำดับตามเหตุการณ์ก่อนหลังได้ค่ะ
การคิดดีคิดถูกทางคืออะไรเหรอครับ ความหมาย
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศุภาพิชญ์ มิ่งมิตร รหัสนักศึกษา 019 ค่ะ การคิดที่ตรงจุดมุ่งหมายคิดในแง่ที่ดี เป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อส่วนรวมทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ฝึกการคิดดีคิดถูกทางจะเป็นการสกัดจุดเริ่มต้นของการประพฤติผิดประพฤติมิชอบ และช่วยให้การดำเนินชีวิตเป็นไปในทางที่ถูกต้อง มีคุณค่าและประโยชน์ทั้งต่อตนเองและส่วนรวมค่ะ
และวิธีการฝึกและกับตัวอย่างมีอะไรบ้างนะครับ
มี1นะคะ ฝึกพิจารณาประโยชน์ส่วนตัวและส่วนรวมในระยะต่างๆ 2 ฝึกพิจารณาคุณค่า 3 ฝึกพิจารณาความสอดคล้องของการกระทำและจุดประสงค์ 4 ฝึกคิดแบบเร้าคุณธรรม หรือเป็นวิธีคิดในแนวสกัดกั้นหรือบรรเทาและขัดเกลาตัณหา ตัวอย่างนะคะ ถ้าการบริจาคทรัพย์สิ่งของมีจุดมุ่งหมายเพื่อลดความเห็นแก่ตัวของเรา และทำให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่นส่วนรวม แสดงว่าถ้าใครบริจาคทรัพย์เพื่อหวังได้ทรัพย์กลับมาเพิ่มขึ้น ร่ำรวยมากขึ้น แสดงว่าการบริจาคนี้ไม่ตรงกับหลักการและจุดมุ่งหมายของการบริจาค
ประโยชน์ของการคิดดีคิดถูกคืออะไรเหรอครับ
คือช่วยให้การดำเนินชีวิตเป็นไปในทางที่ถูกต้อง และมีคุณค่า เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและส่วนรวมค่ะ
ครับขอบคุณครับ